สร้างสรรค์โดย Air PSI เย็นเร็ว เย็นนาน เย็นล้านเปอร์เซ็นต์ กล้องเตือนภัย OCS สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ อัดแน่นครึ่งชั่วโมงทุกวันจันทร์และเช้าวันอังคารค่ะ กับเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับคุณเพื่อนช่างและคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะลูกค้า PSI ไม่ว่าจะติดจานดาวเทียมกล้อง OCS หรือ Air เท่านั้นนะคะ ทุกคนสามารถที่จะดูรายการของเราและติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ รวมถึงแง่คิดมุมมองดีๆ เอาไปปรับใช้ได้ค่ะ วันนี้เนี่ยพี่เล็กหอบเอาพระเอกตัวจริงนี่
<laughs>
ไม่ใช่สมบัติเมธานีนะไม่ใช่นะแต่พระเอกตัวจริงในนามของ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า
PSI ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้กล้องเตือนภัย OCS ของเรานะคะมีพระเอกที่แบบว่ามาแบบฉายเดี่ยวๆเขาก็สามารถโดดเด่นได้แบบนี้นะคะกับกล้องรุ่นใหม่ค่ะ PSI Alone
ใช่ใช่ ครับผม Alone
ยังไงคะพี่เล็กคะนี่ขอจับหน่อยนะคะ
Alone โดดเดี่ยวผู้น่ารัก <laughs> อ่า
โอ้ยคือรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลย
ครับผม
โอ้โหดูเก๋ไก๋อ่ะ
ก็ทำงานด้วยตัวโดดๆตัวเดียวได้เลย
ไม่ได้สนใจใยดีใครแล้วตอนนี้ผมเก่งคนเดียวหล่อคนเดียวมาแบบนี้เลย
ใช่ใช่เลย <laughs> อ่าใช่ใช่ครับ
นะคะแล้วชื่อเขาก็จะชัดเจนก็คือ PSI Alone นะคะก็คืออยู่ในหมวดของกล้อง
ใช่ครับ
OCS ของเราเนี่ยแหละนะคะเป็น
ครับผม
Super HD ด้วย
Super HD
ชัดมากคมมากบอกเลยนะคะ
ครับผม ครับ
อ่ะมาทำความรู้จักกับเขาสักหน่อยดีกว่าค่ะเจ้าพระเอกคนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เล็ก
ครับ ก็ตัว Alone เนี่ยมีแนวคิดจริงๆแล้วพอไปสัมมนาเนี่ยลูกค้าเนี่ยบางทีก็มีไอเดียแปลกๆแล้วก็นำเสนอมามีไอเดียหนึ่งก็คือลูกค้านั่นแหละก็คือ
ค่ะ ค่ะ
feedback มาว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าตัว robot เองเนี่ยจริงๆ robot มันชัดมากอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไว้ข้างนอกเนี่ยมันจะพัง
ค่ะ อ๋อเพราะเขาไม่ได้กันน้ำ
เพราะมัน <laughs> ไม่ได้กันน้ำเขาก็เลยมีการนำเสนอว่าอยากจะได้คล้ายๆ
ค่ะ
robot นี่แหละแต่กันน้ำได้ด้วย
อือ
เราก็เลยมาคิดต่อนอกจากที่จะกันน้ำแล้วทำยังไงได้บ้างเราก็มันต้องเตือนภัยได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เตือนภัยเนี่ยถ้าเป็น robot มันก็จะเตือนภัยอีกแบบหนึ่งภายในบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมันสามารถที่จะอยู่ข้างนอกได้
อ่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็เราก็คิดว่าทำยังไงให้มันมีเหนือกว่า robot ก็เลยมีฟังก์ชันต่างๆเพิ่มขึ้นมาครับผม
อือหือ ว้าวแค่ฟังแค่นี้เนี่ยก็ตื่นเต้นแล้วนะ แต่คุณผู้ชมที่ซื้อเจ้าตัว robot ของเราไปนะคะซึ่งณตอนนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าเป็นพระรองแล้ว แต่ก็ไม่หรอกไม่ใช่พระเอกพระรองทุกคนนะคะทุกตัวเนี่ยเขาก็จะมี
อ่า ไม่หรอกไม่หรอกอืม ใช่ให้เหมาะสมอืม
จุดเด่นที่โดดเด่นของเขานะคะแล้วก็เราก็ใช้ให้ได้เหมาะสม
ใช่ครับ
นะคะอย่างที่พี่เล็กบอกแต่ทีนี้
ครับ
วันนี้เนี่ยเรามาลงรายละเอียดกันสักหน่อยดีกว่า
ครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สามารถที่จะใช้เรียกว่าเป็น Wi-Fi
อ่าฮะ
เป็นกล้อง Wi-Fi คล้ายๆ robot แต่สามารถที่จะเพิ่มฟังก์ชันหนึ่งก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชัน
อือฮึ
AP
AP คือ
AP หรือว่า Access Point
หืม
ซึ่งมันจะกระจาย Wi-Fi ตัวของมัน
คือหมายความว่าตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นคล้ายๆเป็นเราเตอร์
ครับผม
Wi-Fi แบบนั้นไหมคะ
ใช่เป็น Access Point เรียกว่า
เป็น Access Point ที่สามารถกระจาย
Access Point
Wi-Fi ให้
ให้มือถือ
อุปกรณ์ต่างๆได้
ให้มือถือได้
โอ
ก็คือมือ้ถือเนี่ยปกติเราจะดูกล้องอย่าง robot อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะดูจากมือถือเนี่ยตรงเข้าหา robot เลยโดยไม่มีเราเตอร์นะครับ
อือหือ
เพราะว่าในบ้านเนี่ยถ้าไม่ติดเน็ตเนี่ย robot ก็เหมือนวางเฉยๆแล้วก็ record ธรรมดา
ค่ะ อ๋อ
เวลาจะดูเนี่ยก็เอา memory ออกมาแล้วค่อยไปใส่คอมพิวเตอร์แล้วค่อยดู
ค่ะ อ่าฮะ
อย่างเงี้ยเราคิดว่ามันเป็นความยุ่งยากในเรื่องของการที่จะไปแกะเนื่องจากอะไร robot เนี่ยมันวางเฉยๆอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
มันสามารถแกะได้ง่ายอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
อือหือ อือหือ
แต่ถ้าเราติดตัว Alone เนี่ยซึ่งเป็นกล้อง
ค่ะ
outdoor
อือหือ
อาจจะอยู่บนเสาไฟฟ้า
โอ้โหยากแล้วสิ
เราจะปีนไปแกะมาเพื่อดูภาพเนี่ยมันเรื่องใหญ่
ค่ะอืม
ใช่ไหมครับเราก็เลยคิดว่าทำยังไงให้ตัวเนี้ยสามารถที่จะส่ง Wi-Fi ตัวมันเนี่ยเข้ามาที่มือถือเลย
คือต่อไปนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือของเราไม่จำเป็นต้องมี
อ่า
Wi-Fi ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นคนส่งมาให้เรา
ใช่ ใช่ใช่เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ลูกค้าบางคนไม่มี
ว้าว
Wi-Fi
อ๋อใช่
ซึ่งเยอะมากไปถามมาแล้ว <laughs> เยอะเหมือนกัน
คือต่างจังหวัดไม่ใช่ว่าทุกที่จะมี Wi-Fi
ใช่ใช่
คือบางทีโอเคในหัวเมืองใหญ่ๆในตัวเมืองเนี่ย
ครับผม ครับ
ร้านกาแฟหรือใดๆก็อาจจะมีถูกต้องไหมคะหรือในบ้านเราที่อาจจะแบบว่าชอบท่องอินเทอร์เน็ตโน่นนี่ก็อาจจะติด Wi-Fi
ครับใช่ใช่ อืม ถูกต้อง
แต่พื้นที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่มีแน่นอน
เขาบอกว่าอย่างนี้เอ้าแล้วทำไมแล้วคนเขาแชทกันยังไง
อ่า
อินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่ใช้บนมือถือ
ใช่ซื้อแพ็กเกจไปโน่น
ไม่ได้ ใช่ไม่ได้ติดแบบเป็นสายเข้ามาเหมือนระบบ 3BB TOT อะไรพวกนี้เขาก็อย่างเงี้ยเขาบอกว่าบางทีใช้ในมือถือก็พอละ
ค่ะ อ่าฮะ
ดู YouTube ก็โอเคละ
อืม
แต่กลับกันว่าพอจะติดกล้องนี่สิก็ต้องไปขออินเทอร์เน็ตมา
อ่าฮะ
เพื่อที่จะเชื่อมต่อ เพื่อที่จะเข้าระบบ Wi-Fi ในบ้านอย่างเงี้ยบางคนเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายส่วนนี้เขาตัดออกไป
อื ม อ่าฮะ
ซึ่งแน่นอนว่าพอตัดออกไปเนี่ยเขาต้องการกล้องที่เป็น Wi-Fi ก็ทำไม่ได้เลย
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมาตอบโจทย์ว่า ตอนนี้มันทำได้แล้วนะ คุณมีมือถือเล่นเน็ตก็เล่นไป
อืม
แต่พอเมื่อคุณต้องการที่จะเชื่อมเข้าหาตัว
ค่ะ
Alone เนี่ย
ค่ะ
คุณก็สามารถที่จะ search แล้วก็ Wi-Fi ที่เขาปล่อยมา แล้วคุณก็เข้าแอป
ค่ะ
แล้วเปิดแล้วดูได้เลย ขั้นตอนง่ายๆมาก
โอ้
เดี๋ยวทำให้ดู
โหสุดยอดเลย
<laughs>
เดี๋ยวพี่เล็กจะ demo ให้ดูด้วยนะคะว่ามันเป็นแบบไหนคือตอนนี้เนี่ยคุณสามารถซื้อตัวเดียวโดดๆไปได้เลย
ใช่ใช่ ได้เลยได้เลย
แล้วเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะเป็นตัว Access Point ที่สามารถต่อสัญญาณ
ครับ
Wi-Fi เข้าสู่โทรศัพท์มือถือของคุณ
ใช่
ไม่ว่าคุณจะไปติดบนเสาไฟฟ้า <laughs> ต้นไม้หรือใดๆคุณไม่ต้องปีนขึ้นไปอะไรบ่อยๆแล้วนะคะคุณดูผ่านมือถือของคุณเพราะว่าเขาส่ง
เออ ครับ
Wi-Fi เข้ามาเขาก็จะเชื่อมต่อกัน
ใช่
และดูกันได้แบบสบายๆพี่เล็กลองดูสิคะอยากเห็นแล้วค่ะ
ได้ได้
ว่าจะต้องยังไงบ้างจะต้องมีปุ่มเปิดไหมคะ
ครับผม อ๋อไม่ต้องครับ <laughs>
<laughs> ไม่ต้อง
พอเสียบปลั๊กใช่ไหมครับอันนี้ผมเสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับ
โอเค อ่าฮะ
พอเข้ามือถือเนี่ยแน่นอนไอ้ตัวมือถือเองมันก็จะมี Wi-Fi เยอะแยะเลย
อ่าฮะ
นะครับในมือถือมีเยอะแยะเราก็เลือก Wi-Fi อย่างตัวเนี้ยตอนนี้เราตั้งชื่อเป็น IPC อยู่
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะตั้งเป็น Alone ตอนนี้นะครับก็ตั้งเป็นตัวนี้เราเลือกซึ่งเวลาไปในบ้านเนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วล่ะมีสิ่งแปลกปลอมขึ้นมานะครับเนี่ยแค่นี้
อ่า ค่ะอื ม
Connect ได้แล้วนะ
ว้าว
ตอนนี้พร้อมแล้ว
เร็วมาก
หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราออกจากเมนูเข้าในแอปเลยนี่
อืม OCS ของเรา
OCS ของเราตัวนี้ตัวเดิมนะครับ
อ่า
พอเปิดปุ๊บมันจะบลิงก์ขึ้นมาเป็นตัวที่เนี่ยตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ Alone เลยเดี๋ยวมันจะเป็นรูปกล้องใหญ่ๆนะครับเวลาเราเปิดแค่นั้นเองพอเปิดปุ๊บเรากดต่อไปมันก็จะดูภาพได้เลยเนี่ยครับเห็นไหมขึ้นเขียนว่าเจออุปกรณ์ใหม่นะครับ
Alone เลย อื ม ค่ะ อ่าฮะ
เราก็กดถัดไปนะครับ ภาพมาแล้ว
โห
แค่นี้ง่ายๆ
อย่างนั้นเลยเหรอจริง
<laughs> ง่ายง่ายมากลองดูลองดูลองดู
นายนี่ขอลอง ขอลองดูไปที่พี่เล็ก
เห็นไหม
เนี่ยคุณผู้ชม
เห็นไหมง่ายมาก
โอ้โห
แค่นี้เอง
ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยอ่ะ
ไม่ยุ่งอะไรเลย Connect ปั๊บแล้วก็เปิดแอปง่ายๆคือ Connect Wi-Fi
อ่าฮะ
แล้วก็มาเปิดแอปกดถัดไปเนี่ยดูได้เลย
โอ้โห
ง่ายไหม
สุดยอดอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยง่ายที่สุดแล้วตอนนี้
ง่ายที่สุดเลยคือทุกคนสามารถที่จะแบบว่าทำได้คุณผู้ชมดูสิคะโอ้พี่เล็กหล่อมากอ่ะ
นะครับ โอเค รอแล้ว
Super HD นะคะเจ้าตัว Alone นี้
<laughs> โอเคโอเคเนาะ
โอ
นี้่
แค่นี้ก็เสร็จสรรพเห็นไหมคะ
อ่า
นี่ แล้วนี่ดูสังเกตแล้วอะค่ะพี่เล็กค่ะกล้องมันเหมือนจะเป็นแบบว่าโค้งๆนูน
ครับผม มันเป็นเรื่องของการมุมกว้าง
ๆอ๋อ
พอมุมกว้างสังเกตไหมเลนส์ที่วายอะครับ
ค่ะ
มันจะโค้งหน่อย
คือเจ้าเนี่ยก็คือเลนส์วายเลย
ๆใช่เป็นเลนส์วายเลย105องศา
โอ้โห
นะครับซึ่งกว้างมาก
ฉะนั้นเวลาที่คุณจะไปติดสมมุติบริเวณบ้านนี่คือมันกว้างมาก
ใช่
คือห้องใหญ่มากหรือใดๆข้างแบบ
ถ้าหนึ่งห้อง
ข้างนอกบ้านสมมุติหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือติดไปตัวเดียวนี่แทบจะครอบคลุมเลยอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะหน้าบ้าน ใช่เกือบจะทั้งรั้วเลยครับบางคนถ้าไม่ใหญ่มากก็ทั้งรั้วเลย
105 องศา
105 องศา
แล้วมันชัดมากคุณผู้ชมค่ะนี่แทบจะเห็นสิวพี่เล็กแล้วเนี่ย
ใช่ <laughs> หลบหน่อยดีไหม
<laughs> แต่จริงๆโอ้ชัดมากชัดมาก
เออเออ
นะคะนี่เห็นไหม
นี่แหละ ครับ
การต่อง่ายมากจริงๆ
อืมใช่
แล้วคืออย่างความเร็วของ Wi-Fi เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าตัวกล้องเหรอคะ
จริงๆแล้วตัว Wi-Fi เนี่ยมันส่งหากันแบบเนี้ย
อือฮึ
ภาพเนี่ยถ้าไม่ออกอินเทอร์เน็ตนะครับ
อือฮึ
ปัจจัยมันน้อย
อ๋อ
ยังไงก็ real time แน่นอนครับเหมือนท่านต่อสายเลย
โอเค อืมอืม ค่ะเหมือนแบบสายตรงเลยอย่างนี้
เหมือนกันเลย เอาเหมือนสายตรงเลยอย่างเงี้ยคือดีที่สุดแล้วครับผม
อ๋อ ว้าวหูสุดยอดเลยอ่ะ
อ่าแต่ก็ไม่ทิ้ง Wi-Fi นะ <laughs> มันยังคงเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ออกไปดูที่อื่นก็ได้ สำหรับคนที่มี Wi-Fi อ่า
หมายถึงว่าถ้าสมมติ Wi-Fi ตัวนี้ค่ะนอกจากที่เราดูกล้องแล้วเนี่ยเราสามารถไปท่องอินเทอร์เน็ตอื่นได้
ครับผม เปลี่ยน ไม่หมายถึงเราสามารถเปลี่ยนโหมดของมันให้มัน connect กับเราเตอร์ถ้าเรามีเราเตอร์ที่บ้านสมมติว่าวันดีคือดีเรามาติดเน็ตปั๊บเราก็ connect ไปเราเตอร์แล้วก็ออกไปดูที่ไหนก็ได้เพราะอันนี้
อ๋อฮะ อืม ค่ะ อ๋อ
อันนี้ดูเฉพาะในพื้นที่นะ
อ๋อ
30 เมตร
อ๋อก็คือ Wi-Fi เขาเนี่ยจะเชื่อมใน30 เมตร่
ในพื้นที่ระยะ ใช ใช่ฉะนั้นท่านไปเกินกว่านี้ณตอนนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
เรียกว่าเป็นระบบภายในแต่ถ้าไม่ต้องเดินสายไง
ค่ะ
มันสะดวกครับผม
นี่ไงโอ้โหคุณผู้ชมค่ะหลากหลายข้อดีค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคมชัด
อ่า อืม
การเชื่อมต่อก็ง่ายมากๆเลยนะคะเป็น access point ในตัวนะคะเชื่อมต่อ
ใช่
Wi-Fi แต่ในระยะทางเนี่ยก็คือประมาณ30 เมตร
ถูกต้อง
ก็ไกลนะเราอยู่ในบ้านสมมุติเราติดกล้องตัวนี้เพื่อที่จะดูหน้าบ้านเรานะคะกลางค่ำกลางคืนกลางวันมีใครมาหาไหมยังไงเรานอนดูทีวีสบายๆอ่ะดูสักหน่อยซิใครผ่านหน้าบ้านเราบ้าง
อืม ใช่ ใช่ อืมใช่ใช่
โอ้ย มันสบายอ่ะโอ้มันดีอ่ะมันเยี่ยมอ่ะนะคะแต่ยังมีอีกหลายๆข้อดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตามต่อในเบรกหน้าดีกว่าพักสักครู่เดียวค่ะ
<laughs> อืม
สร้างสรรค์โดย PSI ชัด 1,000,000%กล่องโอไฟให้คุณมากกว่าการดูทีวี กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะโอ้โหรายการของเราตื่นเต้นเหลือเกินค่ะกับพระเอกตัวใหม่นะคะกล้องเตือนภัย OCS รุ่น Alone ค่ะวันนี้เขามาโดดเดี่ยวคนเดียวแบบหล่อเหลาเอาการมาเลยทีเดียวนะคะกับรูปแบบของการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราแบบง่ายมากๆที่พี่เล็กได้ทำการ demo ให้ดูเมื่อกี้นะคะนี่ยังตกใจเลยเพราะจริงๆเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกแล้วก็เพิ่งเห็นหลักการทำงานของเขาในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะและลิกเชื่อว่าหลายๆคนนะไม่ว่าจะคุณเพื่อนช่างหรือคุณผู้ชมเนี่ยถ้าได้สัมผัสเขาคุณจะหลงรักค่ะ
ครับ อืม ครับ อืมครับผม
ขอเตือนไว้นะคะเมื่อกี้เราได้พูดไปถึง
ครับ
ระบบที่เราบอกว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi กับของตัวเขานะคะ
ใช่ใช่
ซึ่งพี่เล็กบอกว่าเป็นระบบปิดต้องอยู่ภายในรัศมีเนี่ยก็คือ
ใช่
30 เมตรเท่านั้น
เมตรใช่ใช่
นะคะ แต่จริงๆแล้วเจ้า Alone เนี้ยสามารถที่จะเชื่อมต่อเป็นระบบเปิดได้ถูกต้องไหมคะ
ครับผม ได้ได้ก็เหมือนกับ robot เลย
โอ
ก็คือดูได้ทั่วโลกคุณจะอยู่ที่ไหนก็คือสามารถดูตัว
้
Alone ได้เหมือนเดิม
แต่วิธีการเซตวิธีการทำงานคือเหมือน
อ่า
robot ทุกอย่าง
เหมือนเลยเหมือนเลยก็คือกดเข้าแอป
โหอย่างนั้นเพื่อนช่างก็คือแบบง่ายมากนะ
ครับผมใช่
โอ้
เนี่ยก็คือเข้าแอปแบบนี้
อ่า
เข้าแอปแบบที่เราเคยเข้ากันนะเนาะก็คือเหมือนกับที่เราใช้
อืมใช่
robot ปุ๊บเข้าไปอันนี้ผม
ใช่ค่ะ
add ไว้แล้วเพื่อความรวดเร็วเนาะ
ค่ะ
ก็คือเปิดเข้ามาปั๊บนี่
ว้าว
แค่นี้เองดูได้แล้ว
นี่เจอแล้วเจอหน้าพี่เล็กแล้ว
เจอแล้ว นี่ยังไม่ HD นะนี่ธรรมดานะ
ไอ้ย่า
มันสามารถที่จะตั้งให้ละเอียดสูงกว่านี้อีก
โอ้โหสุดยอดเลย
เห็นไหม เห็นไหมครับ
คือมันเร็วมากอะคุณผู้ชมมันแบบ
ใช่ ค่อนข้างเรียลไทม์
สุดยอดมากเลยอะ คือไม่ต้องมีกระบวนการอะไรขั้นตอนเยอะแยะมากมายเลย
ครับผม
ถ้าเพื่อนช่างที่ set robot อยู่แล้วขาย robot อยู่แล้ว
อืม
อันนี้ง่ายมากนะคะคุณไม่ต้องไปอะไรยุ่งเยอะและสำหรับลูกค้านะคะที่ใช้เจ้าตัว
ใช่ใช่
robot อยู่แล้วเนี่ยก็เข้าใจเลยแหละหลักการทำงานว่าจะยังไงนะคะ
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ทั้งแบบระบบปิดที่คุณน่ะใช้ภายในบ้านของคุณ 30 เมตรนะคะไม่เกินแต่ถ้าคุณต้องการดูทั่วโลกก็แค่เชื่อมต่อ
อืม ใช่ ครับผม
Wi-Fi ในวงอื่นๆวงที่คุณใช้อินเทอร์เน็ตทั่วๆไปนั่นแหละนะคะแล้วก็เข้ามาดูในแอปของ
อ่าใช่ นั่นแหละ
OCS
ใช่
คุณก็จะเห็นภาพจากกล้องตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
โอ้โหมันสุดยอดอ่ะ
วันก่อนอบรมเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าถามแล้วใช้แอปอะไร
อ่า
ก็แอปเดิมนั่นแหละแอป OCS คือบางทีเนี่ยเขาไปชินว่าบางทีกล้องมันเยอะนะในตลาด
ค่ะ อือหืออือหือ
มีกล้องรุ่นหนึ่งแอปหนึ่งรุ่นหนึ่งแอปหนึ่งมันยุ่งไง
อ๋อของ
อ่า
PSI ไม่ค่ะ
<laughs> ครับก็สะดวกอืม
สะดวกสบายง่ายมากเลยนะคะแอปเดียวกล้องเตือนภัย
ครับผม ครับ ครับ
OCS นะคะ ทีนี้มาดูข้อดีที่บอกว่ามันโดดเด่นแล้วเนี่ยในเรื่องของการเตือนภัย
ครับผม
ยังมีอยู่ไหม
มีอีกมีอีกก็คือตัวการเตือนภัยเนี่ยคือปกติเนี่ยถ้าเป็น OCS 8
ค่ะ
เราจะต้องมีจอทีวี
ค่ะ
แล้วเราก็เอาเมาส์ไปเซตแล้วก็ลากเส้นด้วยเมาส์ใช่ไหมครับ
อือฮึ ที่บอกว่าเราจำกัด
เป็นจอ
area ได้ว่าพื้นที่ไหนห่วงห้ามพื้นที่ไหนห้ามเข้า
ใช่ ถูกต้อง
แต่สำหรับเจ้า Alone
ใช้แอปเลยก็คือในแอปเนี่ยก็คือมีฟังก์ชันนี้ในการอัปเดตนะครับพออัปเดตมาก็จะมีฟังก์ชันที่ใช้ในเรื่องของการเรียกว่า
ว้าว ฮะ
ในการขีดเส้นในการที่จะเตือนภัย
อือหือ
ในหน้าจอเลย
ว้าว
แทนหน้าจอง่ายๆยกหน้าจอทีวีมาไว้ในโทรศัพท์
อ๋อ
นะครับ
คือไม่ต้องไปเชื่อมต่ออะไรเยอะแยะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ทำเสร็จสรรพในที่เดียว
ในที่เดียวเลยอ่ะสมมติผมขีดเส้นนะครับขีดเส้นนี้แค่นี้เองเห็นเส้นแดงไหมเส้นแดงแล้วเป็นน้ำเงิน
อ่าฮะ อือฮึอือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็เปิดใช้งานแล้วก็บันทึก
อ่าฮะ
นี่เสร็จแล้วมันก็จะเตือนเดี๋ยวคอยฟังนะ เนี่ยทำงานแล้วเห็นไหม
โอ้ตายแล้ว
ง่ายไหมผมปิดก่อนเดี๋ยวตกกระจาย
อือหือเสียงน่ารำคาญมากเลย <laughs> บอกตรงเป็นโจรนี่วิ่งหนีแล้วเนี่ย
แค่นี้เอง
อืม
หรือ สมมุติว่าเราบอกว่าเราจะเป็นเขตห่วงห้าม
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตัวเขตห่วงห้ามเนี่ยปกติเราจะขีดเส้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ่าฮะ
บนจอใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ทำได้เช่นกันแต่ใช้จุดเอาจุด4จุด
อ๋อ
ก็คือจิ้ม1 2 3 4
อ๋อ
แล้วกด นี่กดเสร็จก่อนเปิดใช้งาน
เปิดใช้งาน
พอเปิดใช้งานแล้วเนี่ยแล้วกดบันทึกก็จะคล้ายๆกันพอมีคนืล่วงล้ำมาในเขตนั้นเนี่ยมันก็จะเตือน
อ ม ก็จะเสียงตัง
เสียงดังเหมือนเสียงดังเหมือนเมื่อกี้ตืดตืดมันก็จะค่อนข้างดังนิดหนึ่งคือ
ใช่ โอ้โห
มันก็จะดังใกล้ๆกับ robot 2 ครับผม
ค่ะ ว้าวสุดยอดมากเลยก็แน่ล่ะก็เขาเป็นกล้องเตือนภัยนี่คะ
อ่า อ่า
จุดเด่นตรงนี้ต้องห้ามลืมห้ามขาดเด็ดขาดนะคะเพราะถือว่าเป็นสิ่งที่มันสำคัญมาก
ใช่ใช่ ครับผม นอกจากนั้น
อืม
ยังมีตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวสายที่เป็น alarm สามารถต่อลำโพงได้อีก
อื
ลำโพงข้างนอกจำได้ใช่ไหมตัวดำๆอ่ะ
ม ค่ะ
เป็นลำโพงตัวเดียวเลยเสียบเข้าไปได้เลย
โอ้โห
ไม่ต้องมีไอตัวกล่อง alarm แล้วนะ
อ๋อฮะ
เอาออกไปแล้วเอาไปใส่ไว้ในนี้เรียบร้อย
อ๋อเหรอ อ๋อ
ปกติเราจะมีกล่องดำๆเล็กๆ
อ่าเป็นเซตของเขาอืม
เป็นกล่อง alarm เป็นเซต alarm แต่เราเอามาแค่ลำโพง
อืม
อย่างเดียวมาเสียบตัวเนี้ย
อ๋อเอาไฟเฟยก็ไม่มีใช่ไหม
แล้วก็ใช้ได้เลยเอ้ยไฟก็ได้
เอาเหรอ
อยากจะเป็นไฟ LED ติดขึ้นมา
อ่าฮะ
เวลาโจรเข้ามาปุ๊บไฟติดอย่างนี้ก็ทำได้
ค่ะ อื
ยังคงฟังก์ชันเหมือนตัวใหญ่เลย
ม โห
แต่ย่อมาเหลือเล็กๆ
โหสุดยอดเลย
นะครับ ครับผม
ใช้งานได้ทุกอย่าง
ครบไหมอ่ะ
ครบ
<laughs> Alone
โอ้คือพูดง่ายๆว่ามีทั้งความเป็น robot
ความเป็น robot
มีทั้งความเป็น OCS
OCS 8
8 อยู่ในตัวเดียว
อยู่ในตัวเดียว
แล้วเสร็จก็คือแบบการเชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรไม่ใช่เรื่องยุ่งยากไง
ใช่ใช่
คือมันง่ายมากอ่ะ
ถูกต้องครับผม
โอ้ ว้าว
<laughs> มีลูกค้าถามว่าเอ้าแล้วอยากจะต่อสัก3
อืม ค่ะ
4 5จุดนี้ได้ไหมในบ้านเพราะว่าบางคนก็คือบอกว่า
อ่ะอ่า
ในเมื่อ OCS 8มันใช้8กล้อง
ค่ะ
ทีนี้อยากจะติดตัวเนี้ย7-8กล้องได้ไหม
อืมอืมได้ไหม
ก็ได้
ได้เหมือนกัน
เหมือนกันแต่มันแน่นอนว่ามันก็จะเป็น ตัวที่แยกออกมาซึ่งในมุมมองผมนะมันดีกว่าคุณไปติดแบบนั้นนิดนึงตรงที่ว่ามันสามารถเตือนภัยได้ทุกกล้องเลยทีนี้
อ๋อโอเคใช่ใช่อืมนะ
เตือนภัยทุกกล้องเลยครับผม ครับ
ทีนี้ในเรื่องของภาพในเรื่องของความคมชัดเนี่ยพี่เล็กบอกว่าเป็น
ครับ ครับ
Super HD นะคะแต่ปัญหาที่เราเจอส่วนใหญ่ก็คือมันจะ
ใช่
Super HD มากๆถ้าเราดูในโทรศัพท์มือถือของเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ส่งไปให้เพื่อนปั๊บเนี่ย
อ่า อืม
มันจะไม่ Super HD แล้วค่ะพี่เล็กค่ะ
ใช่ ก็ผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะจำกัด
อ๋อฮะ
เขาเรียกว่าการที่จะส่งไฟล์ใหญ่ๆเนี่ย
อือฮะ
ส่วนใหญ่เขาจะต้องมาย่อให้มันเล็กก่อน
อือฮึ
แล้วส่งขึ้นอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปดูบนมือถือ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเรา เราเอาเทคโนโลยีล่าสุดเขาเรียกว่า H265
ค่ะ
ซึ่งไฟล์ที่ส่งไปเนี่ยมีความชัดสูงนะแต่วิ่งบนเน็ตได้ดี
โอ้ ว้าว
แล้วก็เล็กลง
คือคุณภาพภาพเนี่ยจะไม่ถูก drop
อาจจะไม่ถูก drop
คือมันจะชัดเหมือนต้นฉบับเลยว่าอย่างนั้นสมมุติพี่เล็กอยู่บ้านเนี่ย
ใช่ ครับ
มีภาพจากกล้องเจ้าตัว Alone เนี่ยส่งมาให้นิกที่ออฟฟิศ
ครับ ครับครับ
ก็คือนิกก็จะเห็นแบบความคมชัดแบบนั้นเลย
อ่าใช่จะชัดหรือว่าชัดที่สุดเลยในบรรดาที่
ว้าว
PSI ทำมา
อือหื
อ่านะครับ
อนะคะแค่ธรรมดานี่ก็ชัดอยู่แล้วโอ้อันนี้ชัดเข้าไปใหญ่
อ่า <laughs> ครับผม
แล้วเห็นบอกว่านอกจากที่ความชัดแบบเนี้ยที่เป็นเลนส์วายแล้วเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ความชัดที่เป็นตัวเลขพิกเซลจริงๆเนี่ยเท่าไหร่
2 ล้านพิกเซล
โอ้
แต่จริงๆ chipset นี่ 2.1 เลยนะเพิ่มไปนิดหนึ่งเกินสเปคไปหน่อยหนึ่ง
เหรอ โอ้โห
อ่านะครับ
ฉะนั้นแล้วคือไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้าโจรที่แบบว่า ธรรมดาธรรมดานะ คือจับได้แน่นอนอ่ะ
<laughs> จับได้แน่นอนเออ
เอ อนะคะคือไม่ใช่อะไรหรอกโจรเขาก็เก่งอะตอนเนี้ย
<laughs> ไม่แต่ไม่ต้องเข้าไม่ทันได้เข้าหรอกเพราะว่าไอ้นี่มันร้องแล้ว
เตือนภัยก่อนเนี่ยนะคะอ่ะสุดท้ายให้พี่เล็กสรุปเป็นข้อดีของเจ้าตัว Alone ให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบง่ายๆอีกทีค่ะ
<laughs> เออ ครับผม ครับ ง่ายๆคือตัว Alone เนี่ยมันทำงานเดียวๆ
อืม
ท่านสามารถที่จะใช้ในป่าก็ได้สมมติว่าไม่มีเน็ต
อืม ค่ะ
แต่ท่านมีมือถือนะ
ค่ะ
ก็เชื่อมต่อกับตัวมันโดยไม่มีอินเทอร์เน็ต
แต่มันต้องเสียบปลั๊กนะคะในป่าแล้วมีปลั๊กเหรอคะ
<laughs> เขาจะมีปลั๊กไปเสียบตามสวนตามไร่ตามนาเพื่อส่องสว่างเนี่ยแล้วก็พ่วงตรงนั้นแหละ
อ๋อ อ่าโอเคโอเค อ่าอ่าอ่า อ๋อโอเค
แล้วก็ต่อเข้าไปใครมาขโมยต้นไม้ใครมาขโมยผลไม้
อ่า อ่าฮะ
เข้ามาในเขตนี้นะก็ร้องเตือนได้เลย
โอ้
เตือนตรงนั้นเลยพอเตือนนั้นอีกแน่นอนคนก็กลัวใช่ป่ะ
สุดยอด อืม ใช
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับนอกจากจะเตือนแล้วก็ต่อลำโพงใหญ่ๆได้ด้วย
่ อ่า
ลำโพงอะลาม
อืม
พอต่อลำโพงอะลามไม่อยากจะต่อเป็นลำโพงอะลามอยากจะต่อเป็นไฟตรงนั้นก็ได้
ก็ได้อืม
ได้ทั้งคู่เลย
โห
นะครับอันแรกแล้วก็อันที่สองก็คือในส่วนของการขีดเส้นห่วงห้าม
อือหือ
ทั้งคู่เลยนะทั้งเส้นเดียวแล้วก็ทั้งตีกรอบ
อือหือ ค่ะ พื้นที่
ก็คือสามารถที่จะทำได้ทั้งคู่บน มือถือ
อือหือ
นะครับฉะนั้นก็จะสะดวกสบายครับผมสำหรับลูกค้า
ว้าว โอ้เยี่ยมมากเลยนะคะวันนี้ค่ะพี่เล็กนำมาโชว์ตัวแบบนี้แปลว่าเร็วๆนี้ค่ะเพื่อนช่างเนี่ยจะได้สัมผัสแน่นอนส่วนคุณผู้ชมอาจจะได้สัมผัสหลังจากนั้นซึ่งแบบไม่ได้ห่างกันมากค่ะเพราะถ้าเพื่อนช่างมาสัมมนามารับข้อมูลไปแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ อืม
ก็อยากที่จะไปถ่ายทอดอยากที่จะส่งมอบสิ่งดีๆนะคะให้กับคุณลูกค้าแน่นอนตั้งใจนะคะแล้วก็อดใจรอสักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะพี่เล็กเนี่ยตอนนี้เนี่ยพร้อมที่จะแกะกล่องเขาเรียบร้อยแล้วแหละนะคะ
ใช่ อืมใช่
รอที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านวันนี้ Satanswer หมดเวลาแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ